คุณครูผู้หญิงที่จังหวัดอุดรธานีใช้เข่าแทงเข้าที่ท้องของเด็กชายชั้นป สี่ อายุ สิบ ขวบ จนกระดูกอ่อนอักเสบ และยังมีเพื่อนอีกสองคนก็ถูกทำโทษไปด้วย โดยเด็กเล่าว่าย้อนกลับไปเมื่อ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา ถูกคุณครูผู้หญิงคนนี้ถกกระโปรงขึ้นมาแล้วแทงเข่าเข้าไปที่ช่องท้องจนจุก แทบหายใจไม่ออกแล้วครูยังใช้ขาถีบซ้ำ ต้นเรื่องมาจากตัวน้องเองพร้อมกับเพื่อนอีกสองคน ได้แกล้งเพื่อนผู้หญิงในห้องครับ โดยเอากระเป๋าไปซ่อน คุณครูก็เรียกมาตำหนินะครับ บอกว่าอย่าไปทำแบบนี้ จากนั้นก็ได้ลงโทษเพื่อนอีกสองคนก่อนโดยใช้ไม้เรียว แต่เด็กคนนี้ครับกลับถูกคุณครูเอาเข่าแทงและถีบซ้ำ เด็กคนนี้บอกว่าตกใจมากแล้วอายเพื่อน ตอนนี้ไม่กล้าไปโรงเรียนแล้ว ในเวลาต่อมาครับคุณครูได้โทรมาอธิบายให้ผู้ปกครองของเด็กฟัง ว่าที่ลงโทษก็คือไม่อยากให้ไปแกล้งเพื่อนอีก ที่แทงเข่าก็ยืนยันว่าทำจริงแต่ไม่แรงครับ เป็นแค่การหยอกและการแสดงเท่านั้น เพราะครูเองก็มีลูกเหมือนกัน ส่วนผู้ปกครองอยากให้ดูแลอย่างไรครูก็บอกว่าพร้อมที่จะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล ส่วนผู้ปกครองบอกว่าเดี๋ยววันนี้ครับจะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน และอยากให้ครูมาขอโทษชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น และอย่าไปทำแบบนี้กับเด็กคนอื่นอีกครับ